สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมนัทนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกางเกงแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งครับ ที่ ผมพูดได้เลยว่าผมมีมานานแล้ว จะพูดว่ามีมานานและมีจนลืมแล้วก็ได้ เพราะว่าสาเหตุที่ผมมาเห็นกางเกงตัวนี้ในตู้ก็คือ ผมมันคือวันนี้อากาศมันดีใช่ไหมแดดมันแรง ผมก็เลยนำกางเกงผมเนี่ยออกมาผึ่งแดด ก็คือเอาออกมาตากแดดนี่แหละ แล้วผมเอะใจเฮ้ย เรายังมีกางเกงตัวนี้ผมนึกคือคือในใจผมนึกว่าขายมันไปแล้วนานแล้วกางเกงตัวนี้นะครับ ผมก็เลยเฮ้ยเอ้ากางเกงตัวนี้ยังอยู่อีกเหรอ ผมเลยเออ ตัวนี้ก็เก่ามากแล้ว ผมก็เลยนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ อีกหลายๆคนก็อาจจะรู้จักแล้วสำหรับกางเกงยี่ห้อนี้นะครับ มาดูกันว่ากางเกงนี้จะเป็นไง แต่ผมบอกว่าหลายปีมากกางเกงตัวนี้ นี่ดูจากป้ายก็น่าจะรู้ตัวนี้เป็น PINION นะครับ เป็นกางเกงยีน จากแบรนด์ไทยเราเองคือ PINION ตัวนี้ฮะ อ่าสังเกต PINION เอกลักษณ์ของเขาง่ายๆคือจะเป็น นี่ปีกนกเห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆที่ PINION ออกมาเลยก็ว่าได้นะ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ นะฮะรุ่นนี้เป็นสีดำและไม่พอดำนอกในด้วยนะ และดูริมเขา รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆเป็นรุ่นแบบโอ้โห เก่าเป็นเก่าแล้วเก่าอีกรุ่นเนี้ยผมจะบอกให้เลยว่าเก่าแล้วเก่าอีก และตอนนี้เขาออกมาหลายรุ่นมากนะเขาออกมาอีกหลายรุ่นแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมเลย แล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเพราะใส่เฟดได้ดีมากใส่เฟดได้คมมากครับ เนี่ยเรามาดู detail รุ่นนี้กันนี่ป้าย Japan ผ้า Japan อันนี้เป็นป้ายโลโก้ PINION เขา เขาจะมีโชว์ริมไว้ตรงนี้ด้วย นี่โชว์ริมไว้ตรงนี้นะครับตัวนี้เหมือนเขาจะสอดเชือกไว้อีกทีหนึ่งนะเพราะมันหนามากเลยหู กางเกงเนี่ยครับใช่ใช่เขาจะสอดเพราะว่าข้อมูลตัวนี้ผมพูดตรงๆเลยว่า ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะข้อมูลเพราะว่า นานมากแล้วกางเกงตัวเนี้ย นี่ดูหมุด อ่าจะเป็นนี่รูปใบไม้ ข้างใน เห็นไหมฮะ นี่ของแท้จะเป็นหมุดแบบนี้หมดเลยนะ เนี่ย เห็นกันไหมจะเป็นหมุดแบบใบไม้ แล้วอีกที่หนึ่งเขาจะมีป้ายโลโก้ของเขาตรงกระเป๋าหลังด้วย PINION มาดูข้างในกันครับ กระดุมเหรอ จะให้อารมณ์แบบตัวนี้เป็นกระดุมนะ เป็นเป้ากระดุม ให้อารมณ์แบบกึ่งคลาสสิกอะครับ ทำเหมือนย้อนยุคทำดูให้เก่าอะ อ่า กระเป๋าจะบ่งบอกชื่อรุ่นเลย นี่ ตัวนี้เป็นแบ็คนอกในเลยนะ ดำนอกใน ผมพูดจริงว่าตัวเนี้ยมันเป็นกางเกงที่ผมชอบมากตัวหนึ่ง แล้วเขาก็จะปักตรงนี้ไว้ด้วยนะ นี่ PINION แล้วก็จะมีรูปฝั่งนี้อยู่ เพราะว่ามันใส่แล้วผ้ามันไม่แข็งเกินไป แล้วก็ไม่นิ่มเกินไป เป็นกางเกงที่ใส่แล้วคล่องแคล่วกระชับตัวมาก แล้วที่เก็บไว้ลึกมากคือตัวนี้คือรู้สึกว่าช่วงหนึ่งผมจะอ้วนขึ้นนะ และน้ำหนักตัวเยอะขึ้นผมเลยเก็บไว้ลึกเลย ตัวนี้ก็คือทำความสะอาดครั้งสุดท้ายแล้วก็พับเก็บไว้นานมาก แล้ววันนี้ผมได้โอกาสที่จะเอากางเกงมาพึ่งแดดผมเลยเอ้านึกว่าให้น้องไปแล้วหรือว่านึกว่าขายไปแล้วคือลืมมันไปแล้ว ผมก็เลยมาเปิดในตู้เจอเฮ้ยกางเกงเราตัวนี้ยังอยู่ ผมเลยจับมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเพราะว่าตอนนี้แบรนด์ของ PINION เนี่ยเขาเปิดตัวมาอีกหลายยี่ห้อมาก ถ้าใครยังไม่รู้จักก็คือลองไป search หาดูว่า PINION เนี่ยเขาทำรุ่นไหนออกมาบ้างมีมีหมดเลยสิบหกออนสิบเจ็ด สิบแปดออน มีหลายออนมีหลายรุ่นมากผมก็จำแทบไม่ได้เนี่ยป้ายหนังเขาจะหนามากเลยนะดูความหนาของป้ายป้ายดำอยากให้คนเราเนี่ยมาอุดหนุนแบรนด์ไทยกัน ผมถึงจับตัวเนี้ยมานำเสนอนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ได้ข้อมูลเล็กน้อย ผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ยอมรับชมจนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะว่าครั้งหน้าผมจะนำเกงตัวไหนหรือจะมากินอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมเก็บไว้ฉุดคิดด้วยนะสำหรับใครที่กำลังมองหากางเกงยีนนะครับ เพราะกางเกงแบรนด์ไทยเราเนี่ยราคาตอนนี้กำลังน่าเล่นมากราคาไม่แรงครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ